เอานะครับคุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดีนะครับคงจะได้ติดตามข่าวกันนะครับว่ามีเหตุนะครับว่าเครนหล่นทับ รถไฟนะครับทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมนะครับมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับซึ่ง จุดนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ล่าสุดนี้นะครับผู้ว่านครราชสีมานะครับแถลงปิดศูนย์บัญชาการนะครับเขาปิดศูนย์เครนนั่นแหละครับ เหตุเครนถล่มทับรถไฟนะครับสรุปยอดผู้เสียชีวิต32รายสูญหาย3รายส่งมอบพื้นที่ให้การรถไฟฟ้าเร่งฟื้นฟูพื้นที่ต่อไปนะครับก็ พูดง่ายๆว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาผู้บัญชาการ เหตุการณ์ นะครับเครนถล่มทับรถไฟนะครับที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจึงได้แถลงปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับจากกรณี เกิดเหตุเครนก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงนะครับหล่นทับ ขบวนรถไฟฟ้ารถไฟด่วนพิเศษนะครับ ขบวน 21 นะครับสายกรุงเทพ นะอุบลราชธานีนะครับบริเวณเขตก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ก็อำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิต โดยขณะนี้เกิดเหตุ มีผู้โดยสารรวม208คนนะครับ ก่อนถึงจุดเกิดเหตุนะครับมีผู้ลงสถานีแล้ว37คน คงเหลือผู้โดยสารในโบกี้นะครับ ประสบอุบัติเหตุ171คนมีผู้ ไม่ได้รับบาดเจ็บ70คนบาดเจ็บ66นะครับเสียชีวิต32คน อยู่ระหว่างค้นหาอีก3คนนะครับ นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นเหตุที่เราก็ไม่ได้คาดคิดนะครับ นะ ก็ รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับก็คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันนะครับ